อ่ามากินข้าว กินข้าวกันนะคะพี่น้อง กินข้าวกับคุณแม่ พาลงเอาลงเลยเอาลงเลยเออ อืม อันยังในหัว กระดูกกระเดี่ยวอะไรนะ กระดูกกระเดี่ยวซี่โครงซี่คางอะไร ซี่คางซี่โครงอ่ะซี่คางเนี่ย
Tôi tay chi đến được.
อืม
Tôi thủกินร้าน
อืม อืมก็นั่นนะกะ
ว่า
กระดูก กระดูกก็ซ้ำแพง
ห่อนแอห่อนแอห่อน
ฮอดอ่ะเดี๋ยวไปเปิดพัดลมเด้อ เปิดพัดลมนะคะ ข้าวเด้อพี่น้อง กินข้าวกินข้าวพี่น้องเอ้ยอ่ะ ว่าจะถามยายคำ
มือกิน คือมือปีหมอ
อืม
อาบน้ำ
ถามยายคำว่ามันไปเอาวันนั้นซื้อพริกกับยายคำอ่ะพริกบ่เฮ็ดอ่ะ ใครได้ยังไง ลืม พริกมันแดงสวยนะแต่บ่เผ็ดนะ
ได้ข้ามไร
คำประบุก
เออ
พี่น้องพี่น้อง อ้ามเพิ่มพลัง
เออ
เนี่ย
ที่มันมาขายอันเฮ็ดว่านั่นนะ
อันนั้นยายพินยายพิน
ไอ้ไอ้แต่บุกผมไม่หรอ
อืมอันนั้นยายพิน ยายคำคน คำน้องใหม่ๆอ่ะ ยายคำน้องใหม่ๆอ่ะ ลูกยายจอนอ่ะ
เออ
ลองซื้อพริกกับมัน
ทำมันน้อย
เหลืออยู่เฮ้ยเหลืออยู่เฮ้ยแมวสงขลาหมาไป เหลืออยู่ แมวสงขลา เหลืออยู่ อืม
เออไอเนี่ยขอแค่ ขอแค่ก็
มีดก็ไม่รู้มีดก็ซอยเอาเลยเนี่ย
อืมไม่ใช่จะกิน
อืม หนูไม่ปอกมีอย่างนี้เลย อืม อืม อร่อย กินข้าวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ไปตักข้าวอีกแล้ว
นั่นนั่นน่ะ
น้ำพริก น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกกะปิ อืม
ถ้าสักเก๋จ้ะเจ๊เถอแบบ เจ๊เถอ เอออีมุนมาละมันวันละมาหือค่ะ ในบ้านนะ
แก
เจออีตอนเนี่ยค่ะ
อืม
แต่กินสวนปืนอ่ะ เรื่องราวนี้ยิ้มหันนั่นเอง
มันซื้ออยู่ <coughs> แต่หนูไม่ให้เอามา
อืม
ป้าในก็ซื้อ แต่ไม่ให้เอามา กินแล้วมันไม่ย่อยเพราะอยากให้กิน รู้ไหมจ๊ะ
อืม
<coughs> เราไม่ใช่วัยรุ่นกระเพาะเรามันไม่ทำงานแล้วฟันก็ไม่ทำงานแล้วไปกินเห็ดหอบ เดี๋ยวก็ท้องอืด
มันเจอ ต่อยกับตอน
สองวันสองย่อยๆอย่างนี้ อืมเดี๋ยวเอาข้าวอีกสักช้อน ข้าวหน่อย เติมข้าวอีกหน่อยอร่อยดี เติมอีกหน่อยนึงพี่น้อง กำลังมันปาก เนี่ย <coughs> กินมาให้เนี่ย กินหมากมะละเนี่ยกำลังมันปากพอดีเลย
อื
มันอดไม่ได้
ม ไปลงในปอกอันหนึ่ง
อืม กินสดๆนี่แหละเป็นยาดี
เออเอาไหนไปออกเยอะดัก
ในมันแก่ ในมันแก่มันจะ
กินข้างในกินใช่จนสูงก่อน
อืม เม็ดมันแข็ง เม็ดมันแข็ง กินเป็นยาด้วยพี่น้องเด้อมะระขี้นก ปลูกก็ยาก ขายก็แพง เอายำน่าจะเหมาะ ซอยบางๆแล้วก็ยำ เคยกินไหมยำยำมะระ กินก็เจ็บปากเจ็บคอ ของแข็งนะ <coughs> เมื่อกี้กินอันยังก็ กินแค่หมูแวนนึงเอาเจ็บเหงือก เจ็บเหงือกเจ็บฟัน ติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือก อืม
ที่เคยที่ไปที่บ้านเนี่ย
อืม แมลงต้มบะ ต้มบะหอยต้มบะหอยแมลงต้มบะหอยใส่กระดูกหมูเนาะ อืม เนี่ย กินหรือยังอ่ะ เอาออกมากินหรือยังอ่ะ
นั่นไปเจียวยาเดี๋ยวมันไปแปลกันเนี่ยมันไปกันเนี่ย
อืม ไหน ไหน
เราเก
ตรงไหนมีก็ไปทางนั้นแหละคุณแม่
มันไปกันนี่ ไปทางวัดเนี่ยไปเถอะ
อืม อืม
เด้อ
ก็ไปพูดนะกะสวนพูดน่ะสวนอีเต้าก่อน
คือนี่ไปนั่นนี่
มันก็ไปสวนอีเต้าสวนในวันนะคะ อีเต้ามันไม่ได้ขายยาดู
เป็นไปเหรอ บ้านเนี่ย ไปเหรอเจ้าเนี่ย
อืม อืม
เที่ยวไปทำ
อืม
ไอ้นี่ฮะคุณเลิกคุณน่ะ
อืม
ก็แสดงกับเนี่ย
อืม
แล้วคนไปเหรอเจ้า
อืม
พวกนี้ถ้าไปแปลงเขาไปให้ไปเนี่ยไปเนี่ยให้ไปดู
อืม
หน้าวัดเนาะ
ไปก็ไอ้หัวเขาบอกไป
อืมจะไปใจขาปัญญา เป็นไง
ตัดนี่แต่ไปนอนพุ่น พี่น้อยนอนนี่
ไอ้เนาะ
แต่ต้องไปนอนพุ่น
แล้วก็ขึ้นหานไฟเนี่ย
ไปแล้วเขาขนครัวไปแล้ว
ต้องเอาหน่อย
อืม อืมขนครัวไปแล้ว ตรง
ก่อนเป็นป้ามามาเจ้าไปแล้ว แม่ เออจะฮือด่ะ จะฮือแรงกันค่ะป้าป้าไปฮือด่ะ แรงขับระวังบ้าน ลงน้ำมือเนาะ เป็นนอนสุกกันน้ำมือ พี่น่ะ เป็นจังโดด เชียงใหม่ออกมา
อืม
เป็นเรื่องเป็นพม่าเขาบอก
อืม พายเอามาอยู่นี่ มันมาได้อย่างไร
ให้ขนาด
อืม
ที่นาเอามาหยอดบะ
อืม เอามาแล้วยังบ่รับผิดชอบนี่เขาหนีอยู่
ให้ขนาด
อืม เอาเขามาต้องรับผิดชอบเขาก็ให้เขาหนีเหรอ
แต่ก่อนย่อมได้แฮะ แม่นั่น
อืม
จอยก็ไปรอบรอบเป็นมิ้นชี แม่บ้านของมิ้นชี แล้วก็เลย
เอาเขามาเอาไปขึ้นทะเบียนค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าตำรวจมาให้เขาวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน
อืมไปอืม
โตไข่ใจแห้งเขาเนี่ย มันก็เยอะบ่ถูก <coughs> เอาเข้ามาเอาเขาไปจดทะเบียนค่ะอืม กรมแรงงานมี
ตอนนั้นเปิดไม่ เปิดทำ
ก็เลยห้ามว่าเข้ามา
เปิดมือผ่านมา ไม่ผ่านมาเขาแบะ
ห้ามห้ามว่าเข้ามา ตอนนี้บ่ห้ามแล้ว
ป้าไง เจอไม่เอา
ตอนนี้บ่ห้ามแล้ว
ไทยเขาเหมือนไทยนะจ๊ะ
อืม
ไทย
เยอะมันถูกต้องเขาก็บ่ห้าม
พอเริ่ม
อืม จำอยู่ใกล้แล้วแม่สอดแม่สายมาทั้งเนี้ย
แลน เขาระเบิด
อืม
นอนกอง ถูกว่าถูกว่าจับ
อืม อืม
นั่นยังไงเนี่ย
อืม
เป็นอ่ะ
อืม
เป็นป่าประมา เป็นไม่ประมาเขา
ข้ามมาจังหวัดเดียวน่ะจังหวัดตากน่ะ ลำปางน่ะลำพูนเนี่ย ข้ามมาจังหวัดเดียวอ่ะ
คนแปลกหน้า
อืม จำใกล้กันเนี่ย ถ้าไปกรุงเทพเนี่ยข้ามจากจังหวัดเนี่ย ถ้าไปกรุงเทพอ่ะรู้ ตามข้ามห้าจังหวัดสี่จังหวัดเนี่ย ถ้าไปกรุงเทพอ่ะ
นะ เพิ่นไปข้ามเขตแม่ เพิ่นเปิดด่านน่ะ เป็นให้อ่ะ
อืม
มันได้มา ตัวเด็กเนี่ยมันได้มากับเดี๋ยวแล้วไปเอวบ้านหรอก
ตู้ยังก็
เพิ่นเปิดด่านตัวเล็กไป
ตัวเล็กตัวนิก
เพิ่นมาอยู่บำวัดเนี่ย
อืม
แล้วไปเอวบ้าน
แอวไม่ไม่เลย
โคกับ โคว่าฝากบันบัน
อืม
ซัก นั่น นั่นนั่นโล่งอะหุ่นนั่นเขตนะฮะโคไปฝากเลย
อืม
เดี๋ยวได้มาเดี๋ยว ไปเป็นคุณได้ไหนไปเป็น ทหารพม่าได้เนี่ย โคโค่อาปะ คน อาเกตก็ว่า
กินกินกิน เนาะ เดี๋ยวเก็บแล้ว
อืม
เก็บแล้ว อืม อืม อืมเรื่องผิวพรรณอ่ะอืม อื
อื
ม
ม
มาเตอะอย่างกับผิวหนังจาง จางเขาอ่ะอืม
อันนี้ แต่ว่าลอยอันนี้แหละตะฮือมาเตะ
อืม ครึ่งร้อย หกสิบอ่ะ ครึ่งเลยครึ่งหนึ่งของยายอ่ะ
ชุดนั้นยืดนะคะ
อืม
แล้วเราแต่ตะหือแต่เนี่ย มันตายอายุหกสิบไปเหรอ
แปดสิบหก
แปดสิบหก
อืม โอ้ปีนหกสิบแปดแปดสิบหก น้อยก็ออกงวดนี้แหละ
นั้นยืดมันเป็นหน่อไปแล้วค่ะ มันเป็น เอาแต่ปุ่นน้อยแต่ปุ่น
อืม งวดนี้นะ แปดหกห้าห้าหกแปด งวดนี้นะสามตัว
แล้ว
แปดหกห้า หมดเลย
มันจะมาเหยียบเป็นคำเป็นมือจ้ะ
ไหน
ได้ว่า
ไปไหน
อะ
เพิ่นไปธุระมาเพิ่นเอามาเลยเอาของมาฝากไก่อะ รู้จักไหมคะของอะไร ของอะไร
เจอ
อืม
การพิจารณาอย่างเงี้ย
ไม่รู้
แต่ การเป็นกุกเป็นกุกเป็นกุกเป็นแบ่งไปย่อยตรงเนี้ย
แบ่งพันแบ่งพัน
มัน อันนี้มันมัน ยังไง มันค่ะ
เงินมันเนี่ยเก็บเข้าธนาคารน่ะก็เป็นเงินหยัง
เอาไปขายเหล็กขายเหล็กขายอย่างเงี้ย
เป็นเงินหยังเพิ่นไม่รู้เลย แต่เพิ่นเรียกประจำเรียกประจำอยู่แล้วอ่ะเพิ่นเพิ่งเอาเข้าประจำอยู่แล้ว
ตอนนี้
อืม
มันไปเอามาจากไหนวะเองอ่ะ
แต่หนูไปหูแปลงประถามไปเก็บมานะไปเอาพูดอ่ะ ไปเก็บบ้านโน่นบ้านนี่มาเปาะกันน่ะ วันนี้เงินเดือนจะออก วันนี้เงินเดือนจะออกเร็ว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 
วันนี้มัน มันไอ้ก้อนไอ้สีเขียวเนี่ยนะ
ยาย วันนี้นะ <laughs> อ่าพี่น้อง เอาไว้แล้วก็ไปไว้แล้วจะไปครึ่งจะครึ่งชั่วโมงเลย